เนี่ย ได้กำไรตอนเนี้ยล้านเจ็ด ล้านเจ็ด เนี่ยได้กำไรตอนเนี้ยล้านเจ็ด ก็นี่ไงสามล้านสอง สี่สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นลบสามล้านสองแสน เนี่ยล้านเจ็ด ก็ล้านเจ็ด กำไรเห็นเห็นเลย ไปฝากธนาคารน่ะ สมมติว่าเรากำเงินกำเงินสามล้านไปฝากธนาคารเราจะได้หนึ่งปีเราจะได้ดอกเบี้ยล้านล้านหนึ่งล้านเจ็ดไหม เราจะได้ล้านเจ็ดไหมไม่มีทาง ไม่มีทางเลยค่ะ ไม่มีทาง ไม่มีทาง อืม อืมดอกเบี้ยแปดเปอร์เซ็นต์ ซื้อสมัยบาทละสองหมื่นเจ็ด ยังเคยซื้อทองให้แม่แปดพัน สมัยไหนอะบาทละแปดพันอะ <laughs> บาทละแปดพัน สามเก้าอ่ะ ก็แสดงว่างั้นจำผิดละไม่ใช่ละหมื่นแปดหรือเปล่า หมื่นแปดหรือเปล่า น่าจะหมื่นแปดหรือเปล่าจำผิดมั้ง หมื่นแปดปีไหนครับหมื่นแปดบาทละหมื่นแปด วันนั้นเห็นแม่ไปซื้อ เลยไปซื้อบ้างได้แค่สิบบาทสิบบาทก็ดีแล้วค่ะ สิบบาทก็ สิบบาทก็ดีแล้วค่ะพี่ สิบบาทก็ดีแล้วสิบบาทก็ เกือบห้าแสนแล้วนะ ใช่ปะล่ะ เก็บไว้ บาทละห้าร้อยเหรียญ อืม แจ้งข่าวถึงอาจารย์เบียร์เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องให้เข้าหาอาจารย์ดนัย อาจารย์รับทราบแล้วอาจารย์ดนัยน่ารักไปหาท่านได้เลย อาจารย์ดนัยท่านน่ารัก ไปคุยแล้วเราเราคุยกับนักปราชญ์เราจะได้ความรู้ เราคุยกับคนที่เขาเป็นปราชญ์อะเราจะได้ความรู้ คุยกับคนที่เป็นคนพาลไม่ได้อะไรนะ เหมือนมาตอบคอมเมนต์พวกที่เข้ามาแบบมันเข้ามาแบบจงใจมาหาเรื่องอันนี้เรียกว่าคนพาลไม่ได้อะไร แต่ถ้าเราไปคุยกับนักปราชญ์ที่เขามีความรู้อะ เราจะได้ประโยชน์เอามานั่งเรามานั่งด่านั่งเถียงกับคอมเมนต์ที่มันมาปั่นมาแซะไม่ได้อะไรเลย เพราะคนพวกนี้มันไม่มีอะไรในสมอง ไม่มีประโยชน์เสียเวลาเปล่าไปคุยกับปราชญ์ดีกว่า ได้ประโยชน์ เขาก็ได้ได้แนะนำขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะเขาจะได้แนะนำสิ่งที่มัน สิ่งที่มัน วันนี้อาจารย์เวียนหัวต้องพักผ่อนเยอะๆต้องพักผ่อนเยอะๆค่ะที่สำคัญที่สุดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะ ถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราทำงานเกินกำลังตัวเองอะไม่ได้ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันต้องมันต้อง balance กัน ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านต้อง balance กันประโยชน์ท่านประโยชน์ตนไม่ได้ถือว่าไม่ถูกต้อง มันไม่ได้ค่ะ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันต้องมันต้อง ให้มันอันนี้กันประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันต้องให้มัน balance กัน อืมเข้าใจไหมคะ ประโยชน์ตนทั้งประโยชน์ตนและทั้งประโยชน์ท่าน นะอาจารย์จะไปมุ่งแต่ประโยชน์ท่านอย่างเดียวไม่ได้ ประโยชน์ท่านคืออะไรก็ อยากสอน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 รับให้มันได้เยอะๆนะบางทีก็ด้วยความเอ็นดูไงอ่ะคนเขาเชิญมา ให้บรรยายก็รับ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 อืม อืม ก็ไปแล้วตัวเองก็ไม่ได้พักผ่อน แล้วตัวเองก็ไม่ได้พักผ่อน ตัวเองก็ไม่ได้พักผ่อนร่างกายคุณก็ ร่างกายมันก็ โทรม มันก็ไม่ไหว นะคะ ภูมิมันก็จะตก ภูมิมันก็จะตก ฉะนั้นมันต้องให้มันพอดี เราก็ต้องถนอมร่างกายเราถนอมร่างกายเรา แล้วก็ใช้วิธีการที่มันบางทีก็ เหมือนแบบอาจารย์เขาเขาคุยในไลฟ์สดอยู่แล้วใช่ไหม ก็ให้มันพอๆกันคุยในไลฟ์สด แล้วก็รับงานแบบเดินทางก็ให้น้อยลง การคุยในไลฟ์สดเนี่ยก็ได้ประโยชน์ ก็ได้ประโยชน์รับงานที่จะไปตามหน่วยงานตามอะไรเยอะๆดิฉันเจอมาเยอะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอ่ะ ดิฉันไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าบางทีพวกหน่วยงานพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาเราไปอ่ะจริงๆไม่ใช่บางทีไม่ได้อยากฟังธรรมอะไรหรอกจัดโครงการกันอะไรกันอยากแค่แบบได้หน้าได้ตา และประโยชน์จากสิ่งที่เราพูดเราสอนก็น้อย แค่อยากเขียนโครงการทำโครงการ แล้วให้ค่าตอบแทนก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน จริง เวลามันจัดโครงการกันไปเที่ยวไปศึกษาดูงานนะโอ้โหมันเต็มที่เลย แดกกันเต็มที่เลย แดกกันเต็มที่เลยเวลาไปศึกษาดูงานนะไม่ได้อะไรสักอย่างศึกษาดูงานเท่ากับเอางบไปเที่ยว เอางบไปเที่ยว แดกแล้วแดกอีก แต่เวลาโอ้โหเชิญวิทยากรไปบรรยายนะเรทราชการนะคะ เรทราชการมึงก็ไปเชิญพระไปบรรยายค่ะเรทราชการเพราะพระท่านไม่ต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่าย พันสองเนอะไปเชิญหลวงพ่อแถววัดมึงเนอะ ดิฉันพูดอย่างนี้เลยแต่ไม่ได้พูดหยาบแบบนี้ ดิฉันบอกว่าคุณพี่คะหนูก็เข้าใจว่ามันเป็นเรทราชการมันก็ต้องทำตามระบบแต่ถ้าพี่มีเรทแค่นี้พี่ต้องนิมนต์พระแถวบ้านไปบรรยายค่ะเพราะว่าพระท่านไม่มีต้นทุนแต่หนูว่าไปให้พี่ไม่ได้หรอก เออเรทราชการ อยากจะเขียนงบไง อยากจะเขียนงบเขียนอะไรไง แล้วอาจารย์เบียร์ท่านก็ไม่พูดด้วยไงให้เท่าไหร่ท่านก็ไป ดิฉันไม่ได้ค่ะ ดิฉันแบบ <laughs> ไม่ได้ต้องแฟร์ๆกัน ต้องแฟร์ๆกันต้องรู้สึกว่าไม่มีใครเอาเปรียบเอาไม่ไม่ ไม่มีใครเอาเปรียบใครถึงจะถูกต้อง อืม มันถึงจะถูกต้อง การทำงานน่ะต้องอย่าเอาเปรียบกัน การทำงานต้องอย่าเอาเปรียบกัน ต้องให้มันมันแบบรู้สึกว่าเออสมน้ำสมเนื้อ จะให้ไปวัดเลยไปให้พระเทศ ให้พระเทศถวายท่านเท่าไหร่ท่านก็เอาพระนั่นน่ะ ไปให้พระท่านเทศอ่ะ ถวายเท่าไหร่ท่านก็เอาแต่ถ้าอยากฟังฟรีฟังแพรรี่ฟังฟรีได้ไหมได้ค่ะในไลน์เนี่ยมาเลย แพรรี่แล้วเธอพูดฟรีบ้างไม่ได้เหรอเพื่อสังคมเนี่ยกูก็พูดอยู่นี่ไงมึงก็มาฟังสิพันแปดเนี่ยมึงลองคิดดูว่าถ้าคนพันแปดจัดจัดจัดงานบรรยายแล้วคนนั่งฟังหนึ่งพันแปดร้อยคนน่ะมึงจะเสียงบเสียเงินเท่าไหร่ หึ มึงจะเสียงบเสียเงินเท่าไหร่เสียงบประมาณเท่าไหร่นี่ไม่ต้องเสียสักบาท ไม่ต้องเสียสักบาทเนี่ย มึงก็แค่เปิดโทรศัพท์มาแล้วกูกูไลฟ์เมื่อไหร่มึงก็มึงก็เตรียมเข้าห้องมันห้องฟังบรรยายได้ มึงก็เตรียมเข้าห้องบรรยายได้ แล้วก็ฟังฟรีเออถ้ามีน้ำใจก็แค่ส่งของขวัญให้ก็แค่นั้นถ้าไม่มีน้ำใจก็ฟังฟรีไม่ได้บังคับกะเกณฑ์เออ เออถ้ามีน้ำใจก็เอาส่งของขวัญมา นู่นนี่นั่นแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เอา ไม่มีก็ไม่เอาค่ะ <laughs> เออไม่ได้ได้ว่าอะไร ใช่ไหมคะคุณพี่วงศกรอืมนะ นะคะ <laughs> ขอบคุณใจส้มค่ะเออ นั่นแหละ นะมันก็เป็นแบบนี้ อาจารย์ลงพวกเราก็เลยแห่กันมา ก็ฟังไปค่ะดีเยอะก็เข้าใจนะว่ามันมียุคคนที่เป็นสว คนที่อยู่บ้านและวัยอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบเปิด TikTok มาเพราะเขาก็ได้มาฟังนู่นนี่นั่นก็เข้าใจยุคนี้อ่ะโซเชียลมันเข้าถึงคนทุกกลุ่มจริงๆโดยเฉพาะยิ่งที่เป็น TikTok สมัยก่อนนะ Facebook อ่ะคนที่ คนสูงอายุดิฉันไม่ค่อยเห็นคนสูงอายุเล่น Facebook นะ น้อยถ้าเทียบกับ กับ กับแพลตฟอร์มอื่นๆนะแต่พอมี TikTok อ่ะทุกคนเล่น เพราะว่ามันสะดวกสบายมันเขาฟังคลิปดูคลิปดูไลฟ์อะไรเงี้ยมันแค่ปัดปัด มันไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากทุกคนเป็น creator ได้ แล้วทุกคนก็ลงคลิปลงอะไรนู่นนี่นั่น มันเข้าถึงคนทุกกลุ่ม มันเข้าถึงมันเข้าถึงคนทุกกลุ่มจริงๆ TikTok เนี่ยต้องยอมรับ ซื้อของฉ่ำดิฉันกันเนี่ยเมื่อกี้แม่บ่นไงแปดร้อย แปดร้อยบาทยังไม่ได้ให้ตังนางด้วยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้นาง เดี๋ยวค่อยให้ตังนาง แปดร้อยบาท มีทวงด้วย เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวค่ะ อืม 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 อะไรทอง Lazada คืออะไรเนี่ย ทอง Lazada คืออะไรใน อืม สั่งของฉ่ำจริงๆอ๋อที่เล่นแอป โอ้ยสภาพไฮโซดูแบบนั้นมึงก็ดูไม่ออกนะว่ามัน มันควรสภาพคนแบบนั้นมันควรเป็นไฮโซหรือเปล่า ดูดูคนยังดูไม่ออก ก็สุดแล้วแต่แหละดีแล้วจะได้เป็นบทเรียน มึงดูคนแค่ดูข้างนอกก็ดูง่ายจะตาย โอ้โห ดูแค่นั้นยังดูไม่ออก ก็ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะ ดูแค่นั้นมันยังดูไม่ออกอะก็ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกัน อืมสภาพไฮโซ สภาพไฮโซแบบนั้นน่ะมันยังแยกไม่ออกเลยอะ อืมโบราณบอกว่าดูคนอย่าดูแต่ภายนอกแต่บางทีมึงก็ดูภายนอกบ้างก็ได้มันดูไม่ยากหรอกบุคลิกภาพคนน่ะ อันนี้เราไม่ได้บูลลี่เรื่องเรื่องเรื่องไอ้นี่เขานะแต่เราบูลลี่เรื่องกายภาพอ่ะ คนน่ะเวลามันคุยกันมันรู้คำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเชื่อถือไหม คนที่เขาดูว่าเขาแบบ เออดูแบบมีฐานะการศึกษาดีอะไรดีอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเลยเราไม่ได้พูดแบบกายภาพไม่ได้พูดเรื่องคอคาร์บงคาร์บอนอะไรเนี้ยไม่ได้พูดเลยแต่ว่าดูคนน่ะว่าบุคลิกภาพของคนน่ะ ว่าเขารวยจริงเขาดูมีการศึกษามันแสดงออกได้หมดทางคำพูดทางอะไรเราก็รู้แล้ว รวยจริงไม่จริง ถ้าไม่รู้นะคนอื่นน่ะดูเป็นหรือไม่เป็นแต่ดิฉันน่ะดูเป็น ดิฉันเวลาสนทนากับคนน่ะดิฉันรู้เลยว่าคนประเภทนี้เป็นแบบไหนขี้โม้ขี้คุย ของแท้ของปลอมเจตนาอะไรประสงค์อะไร รู้หมด ดิฉันรู้ซึ่งเราอ่ะควรจะต้อง ต้องรู้เรื่องแบบเบสิกอะไรเงี้ยเวลาคนเข้าหากันอย่างเงี้ย คนเข้าหาเราอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็โดนเขาหลอกนะถ้าเราดูคนไม่ออกอ่ะ เอ๊ะทำไมถึงพูดแบบนี้เวลาฟังคนพูดอ่ะมันไม่ใช่แบบโอ้ฟังแล้วเคิมฟังแล้วเชื่อเขาหมดเลยเขาอวดร่ำอวดรวยอวดอะไรไปเชื่อเขาหมด ไม่ใช่ ฟังเขาแล้วต้องไม่คิดเอ๊ะใช่เหรอเอ๊ะแบบนี้ได้เหรอนู่นนี่นั่น มันต้องช่างสังเกตต้องเอะใจ ใช่เดี๋ยวนี้มีข้อมูลข้อมูลฟังคนมาอย่าเพิ่งไปรีบเชื่อไอ้อะไรเขาพูดอะไรให้เราฟังเนี่ยเราก็ต้องเอาไปไปหาข้อมูลก่อน เอาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ไม่ใช่ฟังปุ๊บเชื่อปั๊บ ฟังปุ๊บเชื่อปั๊บฟังปุ๊บเชื่อเลยดิฉันเนี่ยมีมีอ่ะ อ่ะดิฉันพูดง่ายๆแบบเรื่องการลงทุนอ่ะดิฉันพูดบ่อยมากเลย มาชวนเราลงทุนแล้วมาแบบพูดนั่นพูดนี่เราไม่เชื่อสักอย่างเลย ยิ่งแบบพูดอะไรเหมือนง่ายเนี่ยจะยิ่งไม่เชื่อเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่แบบไม่เคยเชื่อว่ามันจะมีอะไรที่มันทำได้ง่ายขนาดนั้น ยิ่งใครที่มาว่าทำแบบนี้ที่ง่ายมากนู่นนี่นั่น อะไรคะ
ตังซื้อตังซื้อสายยาง
ไอ้ยางไหนกะ
สายยางถ่อผงไม่ต้องเอาของวันลบเขาเอามาพัน ห้าสิบกว่าเมตร
แล้วเขาติดอันนี้แล้วเหรอติดประปาข้างหลังแล้วเหรอ
ป่าหลังในผมก็มีถ่อไว้อันนี้ตรงตรงตายนะ
อ๋อเออโอเค
มีกล้องไว้อันแล้วเราไม่ต้องไปวนก็เทเสร็จแล้วกลับมา
เอาหัวฉีดที่มันซื้อหัวฉีดมาด้วยเวลาแบบฉีด
ฉีดสายยางนี่ก็พอแล้วจะไปใส่หัวฉีดให้มันเบาไหม ผมถึงอยู่แล้วอากาศถึงต้นนู้นเลย
เท่าไหร่นะซื้อกรรไกรนี่มาไว้ด้วย เอากรรไกร
แต่งเลย
อ่ากรรไกรเอาตอนใหญ่หน่อยคมๆหน่อยเดี๋ยวเผื่อตอนเย็นจะไป
ก็จะมีแบบไหนขายนะ
ก็ยังไงตรงร้านไอ้นี่ไง จี เอ วาย อะไร ดี เอ วาย อะไรนี่ไง
ตรงหัวโค้งเลย ตรงหัวโค้งเลยนะ
อ่าเหลือเดี๋ยวค่อยคืนมาเอาไปสองพัน
ไหนเดี๋ยวค่อยถือนะ โอเค มันเป็นไก่โคกไก่
กรรไกรตัดกิ่งแหละ
มันมีมันมี มันเป็นไก่ตัดกิ่งเราไม่ต้องไปใส่ดำใส่อะไรไหม
อืม กำลังดูมาค่ะว่าไหนยังไง อะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริงใช่ค่ะ อะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริงถูกต้องคิดถูกแล้วอะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริง อะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริงค่ะ เจ๊แพรอนุมัติก็ต้องอนุมัติแหละทุกคนเพราะว่าเรามีเรามีต้นไม้เยอะแล้วเราต้นไม้มาปลูกสายยางมันไม่ถึงถ้าสายยางถึงมันก็จะง่ายเวลารดน้ำพ่อเขาก็จะง่ายดิฉันไม่ค่อยได้รดหรอก แต่ว่าถ้าดิฉันเดินไปตอนเย็นดิฉันก็บางทีดิฉันก็อยากอยากอยากรดเหมือนกัน หากิจกรรมทำตอนเย็นค่ะเวลาแบบแดดร่มลมตกอย่างเงี้ยไป ไปที่บ้านใหม่อย่างเงี้ยก็ไปหารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องอะไรให้ทำไงมันก็ความสุข ก็ต้องต้นน้ำต้นไม้แต่งกิ่งดูกิ่งดูใบ นู่นนี่นั่น เจอตัวเป็นๆยังเชื่อใจไม่ได้นี่เจอในแอปหาคู่โอ้ยตายหาแล้วไปเล่นแอปหาแอปหาคู่มีไว้เพื่อเอาให้มึงแบบไปเท่านั้น ถ้ามึงจะเล่นแอปหาคู่อ่ะมึงก็เล่นได้แต่เล่นเพื่อแบบหา หาคนเท่านั้น อย่าไปหาอย่างอื่น พวกมึงนี่ก็ไม่ตื่น ถ้าคนดีมันจะไปอยู่ในแอปหาคู่ไหมกูถามมึงสิ คำว่าแอปหาคู่คือเขาหาคู่นอน ไม่ได้หาคู่ชีวิตเออ มันหาคู่นอนแอปหาคู่อ่ะมันก็ชื่อของมันมันก็ถูกเลยว่าแอปหาคู่แต่เป็นการหาคู่นอน มันไม่ได้หาคู่มึงไปหาคู่ชีวิตในแอปหาคู่มึงประสาทแดกหรือเปล่าเนี่ย มึงนี่ก็ไม่ตื่นนี่กันอีก <laughs> เออ โอ้ยไม่เอาหรอก โซเชียลน่ากลัวทุกคนโซเชียลน่ากลัว อย่าไปหลวมตัวอย่าไปอะไรเชียโซเชียลเนี่ย เล่นโซเชียลต้องเล่นให้เป็น เล่นโซเชียลต้องเล่นให้เป็นค่ะ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นี่ใช้ทำมาหากินดีกว่า ดิฉันเห็นประโยชน์จากโซเชียลอันเดียวก็คือหนึ่งมันทำให้เราแบบได้ ได้แบบ ทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์เสนอตัวตน มีกลุ่มคนเขาติดตามเราอ่ะพอมีคนติดตามคนเขาชื่นชอบ คอนเทนต์เราตัวตนเรา การนำเสนอของเราเราได้กลุ่มคนที่เขา ที่เขาติดตามเราชื่นชมเราชื่นชื่นชอบเราอ่ะเราได้มาแล้วจากนั้นเราก็เอาไปต่อยอด ไปต่อยอดค่ะไปทำมาหากิน ไปต่อยอดไปทำมาหากินอันนี้ถึงเรียกจะว่าจะได้ประโยชน์ อันนี้ถึงจะเรียกว่ามันได้ประโยชน์ เดี๋ยวไม่ใช่เอาไปทำอะไร บางคนน่ะเล่นโซเชียลว่าเอาไว้หลอกลวงคนอื่นไปอะไรคนอื่น เอาไว้ทำมาหากิน ตั้งแต่ดิฉันฝึกมาเนี่ยดิฉันยังแบบทุกวันนี้ดิฉันก็ยังทำมาหากินกับโซเชียลได้แบบ ได้แบบ ได้แบบสบายสบายเลยนะ ดิฉันแบบใช้ต้นทุนทางโซเชียลได้คุ้มมากเลยดิฉันรู้สึกว่าแบบนั้นนะ ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันใช้ต้นทุนที่ดิฉันมีในโซเชียลเนี่ยได้คุ้มมากเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะสี่ล้านอย่างเงี้ย สี่ล้านอ่ะ ในในบ้านฟ้าน่ะสี่ล้านน่ะ คุณคิดดูว่า คุณคิดดูว่าถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์คนอื่นเวลาเขาสร้างแบรนด์สร้างอะไรอ่ะ เขาไม่มีผู้ติดตามนะเขาต้องไปจ้างอินฟูทำการตลาด และอินฟูอ่ะอ่ะพูดตรงๆอินฟูถ้าแบบมีชื่อเสียงมีกระแสอย่างเงี้ย บางทีครึ่งแสนแสนหนึ่ง จ้างเขาถ้าเป็นแบบตัว top top สามแสนห้าแสนคุณต้องจ่าย ต่อหนึ่งไลค์ คุณต้องคุณต้องจ่าย แต่นี่เรามีคนติดตามอยู่แล้วแล้วเราเป็นอินฟูเราไม่เราไม่ต้องเราไม่ต้องเสียเงินทำการตลาดเลยคอนเทนต์เราทำเองหาเองคนตามสี่ล้าน หาเงินไม่ได้น่าเสียดายจะตาย มีคนติดตามตั้งสี่ห้าล้านแต่ไม่มีปัญญาหาเงินไม่มีปัญญาทำมาหากินโอ้ย ชีวิตแค่เรื่องแบบนี้ยังคิดไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นละ ไปทำอะไรอย่างอื่นนะ ไอ้ของที่มันมีเป็นต้นทุนที่มันมีอยู่ชัดๆที่มันทำได้ เออ พี่แพรรี่คิดยังไงกับแฟนที่ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ทั้งที่คบกับแฟนใหม่แล้วมีแอบไปส่องชีวิตแฟนเก่าเลิกกับมันไปเลยแสดงว่ามันยังรักอยู่ มึงก็คุยกับมันสิถ้าสมมติว่าเป็นแฟนหล่อนน่ะหล่อนก็คุยกับมันว่ายังรักเขาอยู่ใช่ไหม ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ถ้ายังรักเขาอยู่ก็กลับไปหาเขา แต่เธอกับฉันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเพราะแสดงว่าเธอยังมีความอาลัยไง แล้วฉันจะไว้ใจเธอได้ไง ตัดได้ไหมถ้าตัดได้ก็ต้องบล็อก บล็อกเลยห้ามติดต่อทุกช่องทางต้องบล็อกสมมติว่าถ้าเป็นแฟนเราเนี่ยเราก็ต้องบอกทุกคนก็ต้องบล็อก หรือไม่บล็อกก็ต้องอย่าให้รู้ว่าเออไปตามส่องไปตามอะไร ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็กลับไปหากัน เดี๋ยวมันก็กลับไปหากัน น้ำมันใกล้ไฟ มดใกล้น้ำตาล น้ำมันใกล้ไฟอ่ะ มดใกล้น้ำตาลจะอดใจได้เหรอมดอยู่ใกล้น้ำตาล วัวเคยค้าม้าเคยขี่ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ เดี๋ยวมันกลับไปคบกัน ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะ ปุ้มปุ้ยไปไหนครับปุ้มปุ้ยนอนค่ะ ปุ้มปุ้ยนอน ผมปุ๋ยนอนอยู่ ไม่ใช่ศิลานีแต่มันเป็นความจริงค่ะไม่ได้เป็นศิลานีให้ใคร แต่พูดว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ อะไรเนี่ย ผมปุ้ยมีคนถามหาเธอด้วยนะ เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักไหมศิลานีไม่น่าจะรู้จักค่ะ ศิลานีมันเป็นคอลัมน์หนังสือพิมพ์ไม่ใช่เหรอ ศิลานีมันเป็นคอลัมน์หนังสือพิมพ์ไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหม <laughs> เด็กรุ่นยุคนี้ไม่น่าจะรู้จัก พรุ่งนี้เจอกันท่าใหม่ ไม่เจอค่ะเจอวันที่สิบเอ็ด ไม่เจอแล้วพี่ก๊อฟยังมาจงมาเจออะไร อย่าลืมเสื้อด้วยสีขาว กับชุดตอนกลางคืน พี่ก๊อฟนี่ก็ไม่ค่อยจะตื่น ขายปลาสลิดมั่ง ขายทุเรียนแล้วทุกคนขายทุเรียนแล้ว ทุกคนแล้วก็ฝากหน่อยว่า ไม่รู้นะใครมีใครมีญาติมีพ่อมีแม่หรือใครที่เป็น เอฟ ซี ดิฉันแล้วก็อยากกินทุเรียนอยากอะไรสั่งของจากดิฉันน่ะ ดิฉันย้ำทุกวันเลยว่า ซื้อของดิฉันน่ะโอนเงินชื่อดิฉันเท่านั้น ถ้าโอนชื่อคนอื่นก็คือมิจฉาชีพหมดเลย ฝากหน่อยนะ ฝากหน่อย นะคะ